โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องพังลาวหรือพังไทยต่างประเทศนำเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อ่ะก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ผู้เข้ามาติดตามและรับชมตลอดเนาะขอขอบคุญและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเลยที่ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะโดย อ่ะวันนี้ก็มาทักทายสบายดีกันช่วงเช้าพ่อแม่พี่น้องเลย มาพบมาพ่อมาคบมาเจอแม่ใหญ่จันดาบ้านนาในมื้อนี้เนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ไพ่กระยังพ่อแม่พี่น้องเลยนะ สิลงไปบ้านข้าวปลูก พ่อตาเพิ่นยังคาดยังเฮ็ดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังมอบตะกอกตะกร้าอยู่ มื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี เฮาลงไปติดตามและรับชม ไปถ่ายทำอัปเดตพ่อตาเพิ่นเฮ็ดตะกร้าก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันวันนี้เนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะก็บอกมื้อบอกวัน เป็นวันเสาร์พ่อแม่พี่น้องวันที่แปดเนาะเดือนหกเดือนเดือนหกเฮาเบิดไปแล้วเดือนเจ็ดเฮาออกมาพ่อแม่พี่น้องเดือนเจ็ดลาวเด้อเนาะ เป็นจังใดก็บอกมื้อบอกวันกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เคยบอกมื้อบอกวันกันบางคนก็สิลืมบางคนก็บ่ลืมพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้เมียจันดาบ้านนากับสิพา เอฟ ซี เฮาทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอว่า พาพ่อแม่พี่น้องเฮาลงไปทักทายสบายดีพ่อตาก่อนเนาะพังไทยหรือพังลาวเฮาก็สิเฮ็ดแบบเดียวกันอยู่บ่บางคนก็คาดว่าเลิศบางคนก็บ่ได้มอบเนาะตะกร้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นดึงไม้เกไปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยพาไปติดตามรับชมกันเลยทุกคนพ่อแม่พี่น้องว่าดายายห้างเปิดของเบาของย่อยทั้งหลาย ตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล้วยเฮาก็ออกไปแล้วเนาะงัวออกแล้วงัวซอสามตัว งัวสามตัวกล้วยตู้น้อยตัวหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในเฮือนมีใหญ่จะดาบรรณากับบ่มีว่ามีกล้วยหลายปานใดเนาะ เปิดภาพออกมากับบุ้ยพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศดีบ่ได้ดีจักดีมานี่แดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อช่วงเจ็ดโมงปลายพ่อแม่พี่น้องเนาะมาทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเขาช่วงเช้าเนาะ มันนี่กับข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ลงมาถ่ายทำอัปเดตทางตรงไฮ่ทงนา คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำก็บกไปแล้วเนาะบัดนี้ แห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งลงมาลงมาน้ำรถแทะ หือ ลงมาช่วยเวียกช่วยงานบ่ นี่ก็ มาทักทายสบายดี พอตาก้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด็ดตากาอยู่ น้ำในกะผ้าปวดต้นทางก็บ่ได้ตกลงมาต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกแล้วมิดสมอย เป็นจังได สมอยจ้อยเจ็ดสมอยมิดจิลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ลงมาช่วงเช้าพ่อแม่พี่น้องลมพัดว้อยๆเนาะ บรรยากาศจะว่าสิเล่งก็ไปจักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตากาพอตาเพิ่น น้ำอ่างลึงๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ หากะงายเบี้ย น้ำกะ ห่างเนาะ นี่สิได้หวานก้าพ่อแม่พี่น้อง ตากาเพิ่นเฮ็ดปุ๊ยาวได้พ่อแม่พี่น้องตากาพ่อตาเพิ่นปุ๊ ชุดหัวมุมผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเดน เบิดสอบยืดหนึง สตากาแล้ว ตามทงไห้ทงนากันยังพอดีลำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีก้าเนาะ อ้าวเจ้าคือคาดน้ำลายแทบเบ่งออกบาดนี่ เออ เพิ่นเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิมาทันเพิ่นเกป่ะ เพิ่นน่ะยาก่อน โอ้ย มาทันเพิ่นซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องในกว่าเนาะ
โอ้บ่ได้มาแต่เช้าเนาะสบายดี
โอ้ยมาแต่เช้าดูได้ข่อยก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่เนาะ
เรื่องมาแต่เช้ามันก็มันก็ทันได้
ข่อย บ่กินนี่เห็นดึงตะลวดอยู่นะพามาสิฮอดให้หน้าบัด เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องจบเนาะยังให้มาอีกอย่าว่า เอาให้นี่บ่บัดนี้นะ คือว่าให้ไหล
เขาเอาสาวขึ้นล้ม
เออ
เช้านี้
หมดแล้ว อันนี้ได้จ้ะ ตาหนึ่งเบิดบ่พระเจ้านี่ หาตาสีใหญ่นี่ได้เห็นบ่
ตายนั่นน่ะ
ตาน้อยนี่บ่เบิดแล้ว
แล้วก็ให้ใคร
ว่าดอก คอยว่าสิได้วานเบิดอยู่ ทีพอแล้วเนาะ ตานี่เลยจ้ะ เบิดวานได้ละว่าบัดนี้ ที่ข่อยว่าสิเฮ็ดเป็นกีบว่ะเจ้ายังสิใส่ตาน้อยอันเก่าอยู่เนาะ ได้ชนะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราเอาตาน้อยอันเก่าเนาะเอาตาเพิ่นเอาได้น้ำน้ำข่อยมีอยู่ได แต่ว่าข่อยบ่บอกได้ ข่อยลงมาไว้ซื่อดอกก็ยังก็ได้ นั่นเพิ่นว่าลงมาบ่เอาน้ำมาให้เพิ่นกินคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือชวนหัวเมื่อก็มาให้เพิ่นกิน ยังเปล่งน้ำลงอยู่ เตะกระบอกเข่าเนาะไปเบิ่งกัน เบิ่งเขาปลูกกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยตากล้าเพิ่นก็บ่ได้น้อยจักดิ ชอบยืนคันนาทะเลเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ละปีเนาะ คำพ่อตาว่านะคือสิบ่เบิดหรอกพ่อแม่พี่น้องแม่ใหญ่จันดานี่บ่ได้เว้า มันบ่ล้นคันนาก็พอ ว่านใช่เลยพ่อแม่พี่น้อง คันเจ้าบ่อยากเฮ็ดมื้อนี้ก็บ่อื่นบ่อันนี้นะหรือว่าจังใด อันนี้คือเป็นข้าวเจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสองขอด คันตานี่นะคือสีห้างพ่อแม่พี่น้อง คันสองตานี่เนาะคันว่าตานี่ก็คือสีพอดี อ้าวมันทีโจกอยู่ สอบขาดบ่ ขี้เหงื่อ เขา สองขอด นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องให้หน้าตากาเฮา ปาเตอ พอตาเพิ่นว่านเขานี่ก็โห้ยพ่อแม่พี่น้องบ่ลองพองแพงเนาะห่างครับ มึงแน่เดียวหาก็บ่เห็น หากำลังสิเตะดุดินขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเน่าเบิดเนาะ อือ พ่อตาเพิ่นบ่เคยเฮ็ดในชีวิตชีวาคือเว้าก่อนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าข้างก่อนนั่นแหละ เอ้ยห่างบ่ลองพองแพง หากำลังสิขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิพา เอฟ ซี เฮามาเบิ่งเขาปลูกก่อนเตะหรือบ่หรือว่าจังใด นาช้างเตียกามันเขียวทำอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน้าพ่อตาเพิ่นก็เม็ดกระลูกกระโหลอยู่ก็มีเพิ่นบ่ออกพ่อแม่พี่น้อง ยังเน่าอยู่เนาะ อืม ห่างแห้งนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าน้ำหลัง เขาเพิ่นก็ได้ มันมาเกว่าน้ำหลังบ่เนาะเป็นตึกงอกๆพ่อแม่พี่น้อง ว่าน้ำหลังอยู่จะลำเก้าเนาะ เอ้ยเนาะ โอ้ก็บ่ได้ที แต่ก็บ่หลายดอก เบิ่ง เออพอดีงาม พอดีคักเนาะ เบิดเลยสองตานี่ โอ้คักเนาะคืนหนึ่ง ฮะโอ้ยรถ เขาพันเวียง พัดเลยคือคักเลิศ มัดเวียนดีๆเดี๋ยวขว่ำลงตะกร้า ให้นะ โอ้กล้าคนเนาะไม่ได้เอาน้ำจงไว้มาพึกปุยใช่ไหมบ่ แล้วทำได้จ้ะ เราก็พ่อดำได้เลยพี่น้อง เขาอาจจะเตะหืบเตะหอย อาชีวาน ลงมาตรงไห้ตรงหน้าช่วงเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาติดตามรับชมในตอนนี้ก็ขอบอกขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะผู้เข้ามาติดตามและรับชมในตลอดพ่อแม่พี่น้องเลย เริ่มต้นจนจบให้ความโฆษณาช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปูนางน้ำเผ็ดเพิ่นก็ลงมาหลังย่อยย่อยย่อยอยู่ น้ำก็ยังหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องมีก้าก็ดำหลายเติบเลยพ่อแม่พี่น้องอยากเลี้ยวพุ่นแหละ หม่งกลางนี่เนาะ ปตาเพิ่นก็ลำอีกเป็นหวานสามให้ หวานปะเมี่ยนพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ก็คือตาก้าเพิ่น สิหวานเดี๋ยวนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นกินข้าวกินน้ำก็สิลงมาหวานเนาะ หรือว่าจังใดหรือว่าสิหวานเลิศจังขึ้นบ่หรือว่าได้ใดหรือพดบ่เนาะ เชมิดเข่าพ่อเล็กน้อยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย ก้านี่สิหวานอยู่หนึ่งสองสามตาสี่ตาทั้งข้าวเจ้า ข่อยว่าไทยชงให้น้อยน่ะเป็นยังเฮ้ย ไทยชงให้น้อยน่ะขอดตัวนั่นกับข้าวเจ้าขอดตัวนี้แต่ก็ ผู้ดีเลย สองตานะ โชตาเดียวนะมันสิทีพอได้ ขอดเขาปลาทอนได้นะข่อยจะว่าให้มันเบิด เลยครับตัวเครื่องนี่นะนวดมาใส่ตัวนี้แล้วก็คือพ่อบัดนี้ รีพ่อเลยสองตาน้อย คิดห้างเอานะ บ่อยากให้มันทีมันมันลกยากข้าวเจ้า ใครก็บ่อยากเอามันทีนะ ก็จะไปใช้หน้าว่าวันเบิดปีนี่ ว่าบ่ใช่ข้าวเจ้าบ่อยากกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหุงอยู่เนาะลูกเต้าเฮ็ดได้ใด ตัวบ่กินบ่ลูกเต้ากิน เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันยังก็ได้ มืดฟ้ามืดฝนทนท่าเฮาขึ้นออกมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมึงไง ช่องผ้าเฮานะ อ๋อ มืดฟ้ามืดฝนแต่ว่าแดด บึกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้คำบตกช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ก็แม่นบ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมืดซัก ช่องผ้าเฮาก็พอประมาณชั้นนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าตะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวตาเพิ่นไทยสองให้ นี่เครื่องนั่นกับตัวนี้ข้าวเจ้านี่ข้าวเหนียว ขันโชใส่กันกับคักปัญญังได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวเจ้า <laughs> ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวใส่กัน สิมาใส่ตัวนี้ พังเบิ่งเนาะคำบาวานส่วนนั้นพ่อตานี่กะ คำมันบ่เบิดก็แม่นเอาข้าวเหนียว ลงครึ่งหนึ่ง บิ่งหนึ่งนะ อย่างหนึ่งพ่อแม่พี่น้องนั่นก็ได้ ก็มันบ่พอก็แม่นวานตัวนี้ ตานี่เนาะ ตาเพิ่นไถตากล้าอีกพ่อแม่พี่น้อง อาศัยลูกก็บ่ได้มาแต่ไทยพ่อแม่พี่น้องลูกเขยผู้ที่อยู่นำพ่อตาเพิ่นเนาะ อยู่ไทยพูนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มานำบ่ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำหลายผ้าหลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็กินแห้งเฒ่าคือเก่า ไถไร่ไถนาเยิบๆคือเก่าเนาะเฮ็ดตำซำเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบ่ได้แล้วก็อย่าเนาะ เฮ็ดบ่ได้ก็สิได้เฮ็ดได้ใดเด้พ่อแม่พี่น้องจ้างวานเอานี่แหละเนาะมีเงินก็ขายหันขายนี่โฮมไว้จ้างคนมาไถไร่ไถนา นี่เด้คันไถบ่ได้เฒ่าแก่เซชลามได้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่พ่อตาเพิ่นไถตากล้าให้นี่แล้วก็ให้นี่พ่อแม่พี่น้องให้น้อยส่ำกันเนาะ ตู้ตะลอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นแต่เพลงให้นาก็ได้ น้ำก็มีเบิดนาลองยังเต็มตึ้งพ่อแม่พี่น้องคำเพิ่นบ่ว่านสามไร่นี่ก็ยังกว้างอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอัดไว้เนาะ ก็เตะหืบเตะห้อย แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นไถเมียนก่อนอาบน้ำเมียน มาเบิ่งพ่อตาไถนาตอนช่วงเช้าพ่อแม่พี่น้องช่วงเจ็ดโมงเนาะ พบมาพ่อพี่น้องเฮามื้อนี้ก็ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า แม่ใหญ่จันดาบ้านนาน่ะมีแต่ใช้ช่วงเช้าพ่อแม่พี่น้องบางทีแบบว่าเฮาบ่มีเวลานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีเวลาก็บ่มีเวลาบ่ว่างก็บางครั้งบางตอนก็บางคลิปก็ถ่ายช่วงเที่ยงบางคลิปก็ถ่ายช่วงแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางครั้งก็เฮาว่างก็ถ่ายช่วงเช้าเนาะคลิปแม่ใหญ่จันดาบ้านนาแต่ละช่องก็บ่คือกันพ่อแม่พี่น้องทุกมื้อทุกวันนั่นแหละเนาะ โอ้ย บ่มีน้ำฮวกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเบิ่งคลิปคนอื่นนั่นเพิ่นสอนน้ำฮวกแนวมายังพ่อแม่พี่น้องกินเนาะ ตะกร้าตัวนี้ก็หากำลังสิเตะห้างแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้เนาะ พ่อตาเพิ่นก็ว่านก้าห่างห่างอ้า เตะโคกๆบ่ เอาเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เตะโงกเบิดคือกัน คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันเพิ่นมัดไว้แล้วเนาะ ตะกร้าพ่อตาเพิ่นหากระเตะโอ้ตัว หากระเตะขึ้นน้ำก็มีเนาะน้ำท่วมเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ท่วมหากเพิ่นเนาะ อ่างอ่องล่องแองแหล่ง ฝึกไปเฮ็ดไป พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยตัวนี้ก็ คันนามุมตัวนี้ แล้วก็ยาวไปฮอดปุ๊พ่อแม่พี่น้องปุ๊ แถวนี้แต่ก้าเพิ่นหม่องเดียวเนาะหาหกเจ็ดไร่ กะพอตาเพิ่น แล้วก็ว่านอีกกระสอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย ให้นี่สองให้นี่เบิดสอบปลาย ตัวนี้นะสอบหนึ่งให้นั่นก็ให้นั่นก็สอบหนึ่งเนาะ พอดีตกอยู่สองสอบพอดีสามสอบ สี่สอบพอดีห้าสอบพ่อแม่พี่น้อง เขากระโบหน้ากระโบกวงบ่หลายเป็นไดเนาะห้าสอบแล้วกระปุกห้าสอบยืดพ่อแม่พี่น้อง สอบยืดอันที่สมยังสูงกันแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่หลายเป็นไดน้ำใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ นี่ก็เฮ็ดหน้าน้องชายนำพ่อแม่พี่น้องหน้าน้องชายเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเนาะหน้าสิบปลายให้ อันนี้ก็คือเป็นตะกร้า ช้างเตี้ยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้ใส่หยังเนาะกล้าเพิ่นก็ยังเขียวงามๆนะพ่อแม่พี่น้องน่ะ บางทีบางห้างเพิ่นก็ได้ ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง กล้าเพิ่นก็ ปีนี้กล้ามีแต่คนกล้าห้างพ่อแม่พี่น้องกล้าบ่อยากมาปานใดเนาะ อาจังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาติดตามและรับชม ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดเนาะในตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายก็สบายใจตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเงินคำเดือด เดือทงล้นไทยเนาะเดือใช้เดือจ่าย ทำการงานอะไรก็ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าเด้อผู้เข้ามาติดตามและรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดเป็นกำลังใจให้ทุกครั้งเนาะพอได้สร้างคลิปต่อไปอีกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อย่างไรก็ตามอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางไหนก็แล้วแต่ที่ฮักแพงกันคือเก่าเด้ออยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ เห็นดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาช่วงเช้าๆคู่มือคู่วันพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยเนาะจังใดก็ตามเต้พ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงเอาอาพ่อแม่พี่น้องทางใดก็ดีเนาะ กดอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเด้อพ่อแม่พี่น้องถ่ายคลิปทุกครั้งเนาะ โดย อาจังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะลาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปแล้วถ้าไปติดตามได้รับชมคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเว้าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย แม่ใหญ่จันดาเว้ามวนบ่นวลหูเนาะเว้าที่เตือนมาได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่ว่า เอฟ ซี เฮาพังฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทักทายมาก็อ่านทุกคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาหาแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ทางใดก็ดีเนาะที่ฮักแพงกับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะอ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าเขียนบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเขียนหนังสือบ่เป็นเนาะ แต่ว่าอ่านพออ่านออกได้แต่ว่าบ่อ่านบ่เป็นก็ให้คนอื่นอ่านให้พ่อแม่พี่น้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยสาธุเนาะทำการงานใดก็ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องไปใกล้ไปไกลก็ให้ตลอดปลอดภัย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องความอวยพรแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่หลายปานใดเนาะบ่เป็นปานใดพ่อแม่พี่น้องเลย โอเคอยู่ดีมีแฮงทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องครับไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี